ส่ำนี้ก็เสียงทุ้มแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมาพบกับทนายต้อออกทริปนะครับวันนี้ ทนายต้อจะพาทดสอบรถนะครับได้รถมาใหม่นะครับ เป็น Forza สามห้าศูนย์นะครับ สีแดงเลือดหมูนะครับหรือเรียกว่าน้องแดงสภนะครับสีเหมือนกับสีของตำรวจนะครับสีแดงเลือดหมู รถคันนี้นะครับปัจจุบัน เพิ่งถอยออกมานะครับมีเลขไมล์อยู่แค่ ยี่สิบหกกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เป็นการทดสอบ ระบบ กล้องนะครับและระบบการขับขี่นะครับ ว่า มุมถ่ายจะเป็นอย่างไร นะครับใส่ไมค์ดีหรือไม่นะครับตอนนี้นะครับตอนนี้ เป็นคลิปที่ไม่ใส่ไมค์นะครับ เป็นเสียงมาจาก GoPro นะครับระบบตัดลมนะครับตัดเสียงแล้วก็มีชิลตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไม่ใส่ไมค์นะครับ ใช้ไมค์ของตัว GoPro เลยนะครับ ก็มาดูกันว่าลักษณะของการอัดคลิปหรือว่าการถ่ายเนี่ย จะดีแค่ไหนนะครับ กรณีที่ไม่ใส่ไมค์เราใช้เสียงสดของ GoPro นะครับ แต่คิดว่าน่าจะ ตัดเสียงเยอะนะครับเนื่องจากว่ามีชิลหรือกระบังลมที่ช่วยตรงนี้อยู่นะครับ ออกเดินทางต่อนะครับผม รถซื้อแกงแล้วมันแรงได้ไง รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง ได้คันใหม่จะขอแม่มา รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง ใจของแม่มา ก็อยากจะมี มอไซค์คันใหม่ อยากให้เธอได้ซ้อนท้าย ส่งถึงแม่ รถซื้อแกงจะแรงได้ยังไง เจ้าแบ่งใจไปถึงแม่มา รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง ฉันจึงไปถึงแม่มา ก็อยากจะมี มอไซค์คันใหม่ อยากให้เธอได้ซ้อนท้าย ส่งถึงแม่มา รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง มา